อายุ ยี่สิบ ปีออกรถได้จริงไหม แล้ววัยเกษียณออกรถไม่ได้จริงหรือเปล่า ISUZU โค้วยู่ฮะมีคำตอบให้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q and A สวัสดีครับ อยู่กับนันนะครับ ISUZU โค้วยู่ฮะขอนแก่นนะครับ หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ยังสงสัยนะครับว่าอายุ ยี่สิบ ปีออกรถได้ไหม แล้ววัยเกษียณจะออกรถได้หรือเปล่า สำหรับการออกรถนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ถามว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อย่างแรกต้องมีอาชีพก่อนนะครับ พอมีอาชีพแล้วนะครับ เราก็จะใช้เอกสารเกี่ยวกับรายได้นะครับ ก็คือทาง statement หรือการจดทะเบียนหน้าร้านนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการ หรือลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทก็จะใช้เอกสารอีกตัวหนึ่ง อายุน้อยเนี่ยออกรถง่ายแล้ว ยี่สิบ ปีขึ้นไปออกรถได้ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าอายุเยอะแล้วออกรถไม่ได้ ออกรถได้นะครับ ยังออกรถได้ วัยเกษียณก็ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึงหกสิบ เนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายๆที่เอกสารทางการเงินที่เขาจะไม่ค่อยรองรับแล้วนะครับสำหรับเอกสารที่ Finance สินเชื่อรถนะครับที่จะรองรับก็อายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับสามารถซื้อขายหรือว่าทำสัญญากับ Finance ได้นะครับแต่ถ้าคนที่เซ็นสัญญาเนี่ยอายุ หกสิบ ปีบวกไปอีก ห้า ปีครับคือระยะเวลาในการซื้อขายเนี่ยต้องไม่เกิน ห้า นะครับเต็มสุดนะครับเต็มที่แม็กซิมัมสุดเลยคือ เจ็ด ปีก็คือเซ็นสัญญาตอนอายุ หกสิบ มีการชำระค่างวดต่างๆ ต้องไม่เกิน หกสิบเจ็ด ปีนะครับ เอกสารใช้งานเหมือนกันนะครับ มีเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นของเจ้าตัวคนซื้อนะครับสำหรับอาชีพก็ต้องดูนะครับว่าอาชีพของวัยเนี้ยเขาทำอะไรบ้าง หรือถ้าบางคน early ออกไปในช่วง ห้าสิบห้า ปี แต่ยังมีเงินบำนาญมีเงินค่าเกษียณอายุเนี่ยก็สามารถเอามาประเมินรายได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าประเมินรายได้แล้วยังไม่เพียงพอหรือยังห่างกับค่างวดเยอะนะครับ เราก็จะไปดูที่ทำกินอาชีพเสริมของคนที่ซื้อรถนะครับว่ามีอาชีพเสริมอะไรบ้างนะครับ เราจะมาประกอบรวมกันครับเพื่อให้รายได้เราเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามที่อยู่ในใจหลายๆคนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามอายุ ยี่สิบ ปีออกรถได้จริงไหม แล้ววัยเกษียณออกรถไม่ได้จริงหรือเปล่า Q and A อี พี หน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ หากชมคลิปนี้เสร็จแล้วถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตอบกันใน อี พี ต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งถัดไปนะครับ และติดตามช่องทางข่าวสารอื่นๆได้ข้างบนนี้เลยนะครับ คิดถึง ISUZU คิดถึงโค้วยู่ฮะนะจ๊ะ บ๊ายบาย